ขณะที่ประชาธิปัตย์เมื่อวาน เป็นพรรคการเมืองที่มีมติก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างพลังประชารัฐเขาบอกดูหน้างาน
ค่ะ
แต่คุณธรรมนัสจะเป็นคนประสานใช่ไหมร้อยเอกธรรมนัส ประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ประชุม 25 สสประชาธิปัตย์จะมีมติ
งดออกเสียงค่ะในการโหวตเลือกนายกวันนี้นะคะ
คุณสุณัฐชาโล่สถาพรพิพิธสสประชาธิปัตย์แถลงผลว่ามีจุดยืน
ไม่สนับสนุนพรรคที่มีแคนดิเดตที่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา 112
และสาเหตุก็ดูจะเป็นการย้อนสอนพรรคก้าวไกลอยู่เหมือนกันนะ
บอกเหตุที่มีมติงดออกเสียงเนี่ยเป็นเพราะว่าทุกคนเห็นตรงกันว่าจะทำตามธรรมเนียมปฏิบัติย้อนกลับไปสมัยที่แล้ว
พรรคก้าวไกลซึ่งวันนี้ได้มีการเรียกร้องให้ลงมติสนับสนุนเสียงข้างมากในสภาแต่ปี 62
พรรคก้าวไกลก็ไม่ได้โหวตให้พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นแคนดิเดตเสียงข้างมากในสภาค่ะ
จึงเป็นที่มาทำให้ประชาธิปัตย์มีมติวันนี้
ก็เลยเป็นที่มา งดออกเสียง
งดออกเสียง โดยยังไม่ได้มีการหารือนอกรอบกับพรรครัฐบาลเดิมแต่ประการใด
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ และก็จะนัดประชุมเป็นทางการกันอีกทีหนึ่งต่อเนื่อง อันนี้ประชาธิปัตย์ก็บอกงดออกเสียง อ้างมาตรฐานเมื่อ4 ปีก่อน
ตอนปี 62 ก็ไม่ได้โหวตให้พลเอกประยุทธ์เหมือนกัน
ครั้งนั้นก้าวไกล ทั้งที่พลเอกประยุทธ์ก็รวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนได้นี่ดูจะเป็นการย้อนสอน
ค่ะ
เราคาดการณ์กันยังไงท่านผู้ชมครับวันนี้ แน่นอน250 สว จะเป็นกุญแจตัดสินเลย ท่านผู้ชม เท่าที่เปิดเผยออกมา มันก็ไม่ได้เยอะนะ
ค่ะ
ที่เปิดเผยไม่น่าจะเกิน10 คนน่ะ
ค่ะ
ที่บอกจะโหวตคุณพิธา ขณะที่ที่เปิดหน้าออกมาว่าไม่สนับสนุนซึ่งไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งคงจะเป็นกรณี ผม เสรีสุวรรณภานนท์ขออนุญาตยกตัวอย่างนะอาจารย์เสรีนะ ไม่เห็นชอบ หรืออาจจะบอกงดออกเสียง นั่นไร แต่คาดกันว่างดออกเสียงจะมากจะน้อยเดี๋ยวรอดู พรรครัฐบาลที่ประกาศตัวเนี่ย312ก็จะมีก้าวไกลเพื่อไทย2พรรคนี้151กับ141ละ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน อีก6พรรคก็ไล่เรียงกันไป วันนี้ถ้าโหวตคาดว่าท่านประธานวันนอร์หัวหน้าประชาชาติซึ่งท่านลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วใช่ไหม อาจจะงดออกเสียง
ก็จะเหลือ8สำหรับประชาชาติ
เพราะเป็นประธานรัฐสภา
ค่ะ
มันจะเหลือ311นะน้องไร
ใช่จาก312ก็เป็น311
311ในเงื่อนไขว่า8พรรคนี่ต้องมาครบนะ
ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้น จะต้องการเสียงสวเอียงน้อย65คน
ค่ะ
หรือสสจากพรรคอื่น ที่ไม่ได้อยู่ใน8พรรคเนี่ยน้องไว้ พรรคอื่นไม่ได้อยู่ใน8พรรคเนี่ยก็จะมีจำนวน188เสียง เบื้องต้นคาดการณ์ว่าภูมิใจไทยน่าจะงดออกเสียง71เสียงน้องไบรท์
ก็เช่นเดียวกันกับประชาธิปัตย์นะคะงดออกเสียง25เสียง
พลังประชารัฐก็ถูกคาดการณ์ว่าจะงดออกเสียงนะ
40เสียง
ชาติไทยพัฒนาอันนี้ยังดูไม่ออก10เสียง ชาติพัฒนากล้า2เสียง
มีประชาธิปไตยใหม่ครูไทยเพื่อประชาชนท้องที่ไทยแล้วก็พรรคใหม่พรรคละ1เสียง
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าพรรคเล็กเนี่ยถ้านับกันจริงๆพรรค1เสียงเหลือแค่4พรรคนะ
ค่ะ
ทางฝั่งที่ไม่ได้ถูกรวมไปเป็นรัฐบาลเนี่ย เพราะฉะนั้น สมมติว่า4เสียงนี้มาก็ยังถือว่าน้อยมาก และบางพรรคก็ประกาศว่าไม่มาด้วย อย่างประชาธิปไตยใหม่อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้น มันจะยุติกันตรงที่สมาชิกวุฒิสภา ขณะที่รวมไทยสร้างชาติอาจจะมีแนวโน้มว่า อาจจะถึงขั้นไม่เห็นชอบก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
เท่าที่ดูท่าทีล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้
รวมไทยสร้างชาติ36เสียงนะคะ
นี่เป็นภาพการเมืองวันนี้ในมุมของพรรคการเมือง